พี่คิดถึงแม่มั้งปะ
คิดถึงดิ ถามทำไมอ่ะ
แล้วพี่ว่าพ่อคิดถึงแม่บ้างปะ
ก็ คงคิดถึงมั้ง
ถ้าคิดถึงทำไมถึงเอาคนอื่นมาอยู่ในครอบครัวเราอะ
คนเราอ่ะก็ต้องอยู่กับปัจจุบันไง แกจะคิดถึงคนตายไปตลอดไม่ได้หรอกนะ แกไม่สงสารพ่อหรอ ความรู้สึกของคนที่เราควรแคร์มากที่สุดอ่ะ คือคนที่ยังอยู่บนโลกนะ